สวัสดีพ we um ี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนสมองสุขบอลสวัสดีเอฟซีทีหาแขพงผู้พ่อกัดเช่นเกาเช่นเคยพี่น้องกับซองนังมวยอุ้ยพี่น้องบาวตามาแต่ล่มสาวทางใดเนาะแม่นบ่ลบาวตาแม่นบ่เพผ่นไปร้อยลูกร้อยเมียเพผ่นบอ มื่อนี้กะมาพอนมีโอกาสกันอะไได้มากับปู่บอยมาเบิงไหมเบิงต่อเขาอะไรสาวบัวไล่พี่น้อ,องเลยละกะน้องอั้มจากนอกอยังนะครักับพัฒนธุหูสือน้องอ้อยพี่น้องเลยปู่เป็นกะแวะมาเบิงเรื่องไม้เรื่อง,งต่อเขาอะไรวัตถุเหตุยังใดกับเพื่อนพอลูกโคกพี่น้องพัวมันกะ ยับจ่อหมอกขม่าเลยจัาหน่อยกะเ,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 เกี่ยวเขา่ามันกะสิบุ้มีเวลาเด้พี่น้องเลยแมนมันกะสิบุ้มีไผ่ไปใกล้ได้เนะาะไผ่กับเผาอย่างแล้วไผ่แหล่ามันแม่นกล้องมาสอ<ม>นก<ม>ูสิสบายดีสบายดียดีเนาะกำลังอ่านอันกระแสต,ต,ตอบรับการดูดวงให้เอฟซีเลยโอ้ยพี่น้องเ,เอ้ยก่อนเรื่องดูดวง ตรงขนาดจะคดหลุดก,กันว่าบจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องคนที่มายืมเงินยืมได้สัมคอไ,ด,ได,ด้ดีน่ากว่าเบบาทเม่เลยพี่น้องเหมไม่บช่ด้เคยเห็นหนากันขนาดบ่เคยเห็นหนาแล้วก็บ่เคยเว่าเรื่องแบบ,แบ,บอันนี้นเนาะกระแสตอบรับเป็นังได้ปู่ครัโอเคอยู่ตอบบ่บาดบาบ่าย <c oughs> เพื่อนเบิงพี่น้องเลยโอ้มแม่นขนาดโอเคตามนั้นว่าวลายทั้งว่าเรื่องดวงเรื่องโหลดในมอคือปวดท่วงแต่เมื่อวันโหลดเจ้าในมันสีเป็นอันนี้เด้าลุ้มไปเนาะท่วงมาลายมันเอามันแข็งแข็งคือใส่ขาดเดี๋ยวไขี่รถถีบกันพอแข็งอ๋อลูกมีอะไรเนาะเดี๋ยวแสดงว่ามันลูกมีหรือลูกหมากันทางในล่อมันนะ ลูกบี้มันมันมันฉากท้องหงอกไปม,มีลูกบีโอเ<อ><อ>ข้าใจรึเปล่าลูกบี้เหมอยากรอเลยสนใจดูดูบังตาพี่บอยจัดสิผู <c oughs> ้าผู้ภาพตอยุทธเมื่อวันซะก่อนอยากศิลป์ผ <c oughs> ู้วอ้แบบว่าสมองแบบงานมันเข่ามาหลายอย่าง <c oughs> มันหลับมาได้ ปูนีก่กะยังมาทันกินหอนขาวหอนหนามพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไปส่งตู้เย็นพอลูกสี่แล้วกะมาต่อมาต่อพี่น้องเอ้ย <c oughs> แม่นลีมาขอบพอลูกหกเนาะแม่นมาต่อนี้นี่ออเนนบิ่งไม้ให้เข้าเนาะอโอ้ยบุเบ,บิ่งให้หดดรัสดอนสิให้เบิ่งใไฮพายเสนอวันนี้ลักษณะเราว่าถ้าจับกับขอมาเนาะกับกิเทนันแล้วความถูกความหนาเนาะ ข้าวนาบุแมนยังต่อข้าวคีเ็ดกันแต่ข้าวแต่ติดที่เจ้าของเจ้าของลำบากมาเห็นข้าวแหล่ะคือการคือการกักซีดข้าวเห็นเข้าวหล่ในช่วงเวลาแบบนี้ว่ามีผู้ซอยเนาะหยุกชวยเหลือกันเ้ากะเขากัเห็ดหนาทีนี่ให้มันดีที่สุดเนาะให้มันได้ แมนนแต่ก่อนนะไพ่ถูกกระถูกบ่มีการสวยเรือแต่ข่าวตะกี้เบิ่งกันเองไม่ถึงเบิ่งตัวเองแมนบ่ได้เบิ่งกันนเองใบ่มีใครเบิ่งายแต่เพราะว่าเข้าสมัยนี้เป็นสมัยสวยเรือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไพ่กระถูกคือแค่ตะกี้นะแมนเราไปกับปู่บอยพี่น้องเอ้ยไปบ่วยแต่แบ่เขาไปโอ้ยเด็กน้อยเห็นนะพี่น้องมาสั่งฟิต สารเขาไปอะไวก็โอ้ยซองเบิงผัวซ้อนซ้อนอยู่พระตั้งแต่เขาถ่ายคลิปมากไเห็นซองอื่นแต่ว่าสั่งยุติแล้วหาทำคอนเทนต์แบบนี้เห็นไลน์ซองแล้วสั่งยุติแต่ว่าอย่าพภาฯมาสั่งเขายุติถอดเอากาเขาถ่ายไปเอากบะเค๋อันเอาบ้เคยผ่าติ้งทั้งหน่วยงานหรือยังก็ตามแต่เอาบ้เคยผ่าติ้งถ้ามีแต่ปลาปล่อยเรือปล่อยเรือไป เ้าบ่ค่อยว่าไล่ให้บ้านเมืองคณะเนาะเมนก็คือข้าโฟกัสจุดจุดจุดนั่นแล้วก็จบนะแล้วก็คนบึงของข้ากับข้ากับบได้พระเจ้ากับ่ได้ผพิงบ่ได้ผานพิงให้ายนผพิงนาดนี้อเนายเรือคนถูกคนเนี้ยาอยเนอที่เขาสวยได้เขาจะสวยไปี่นเลยเลยบ่อยรกเนาะ นานๆทีนนทก็คอยแบบแบบนี้เคดแบบนี้ <c oughs> เคดเป็นพอลูกโคกนี่ใช่ป่ะเคแหลเลยเนาะพอลูกโคกนี่นะที่ผ่านมาก,กันเล็กๆหน่อยแต่แล้วๆไปที่ผ่านมากัะมีแต่ซอยเรือญาติพี่น้องตัวเองแบบโมเมนต์ว่าอ่านดอกแบบสามีผู้ใหญ่จะดีแบบซอยเรือมาแล้วแล้วก็แล้วไปพี่น้องก,ก็ได้ แต่นี่เขาไปเห็นพี่น้องเอ้ยไปเห็นขังแรกมากับปู่บอยแต่ช่วงนั่นแหละไปเห็นว่าชีวิตการใส่อยู่ของเพื่อนนะน่าสงสารเลยพากับโบมีเวลาล้มไม่แห้งนะพี่น้องสังเกตเหมือนว่ามันสิบไปลบอยู่บนใดระหว่างลูกลูกหาคนเนาะปู่หนึ่งไปบวชเนาะแล้วก็พ่อแม่นางไปหามขึ้นในดาลุมาน่่ประกอบทีีเพพิูดมหน้า คนคือผนวมาและน้องคนตกมือเลยฟุกลูกมึงไปอยู่ตลาดออเล่ลูกอีกคนหนึงเลื่อลูกอีกคนหนึ่งอ้อมลูกน้อยกับเปียกเบิเส็นมือมาอ้อมใช่นอนแบบ้นุกนอนลาเวนแมนอนละเวนผู้คนที่ซอยมากจากผลของบลไา้ยังดอกในส่วนที่นี่จากผลกัโฟกัสแต่ ต่เคสเคสนั่นอะไรบม่ได้งามมากนะเนาะดึงทีมภาพกับภามาสร้างนะเพราะว่าส่วนทีมงานครัพี่น้องเอ้ยกะโดนๆกะได้เห็นที่เนาะเขากับไม่ได้ทำเลยเลยนะหรือว่าเป็นอาชีพบม่ได้ทำแบบนั้นโดนๆพี่น้องเอ้ยเขากลับมาทำทีหนึ่งเพราะเห็นเพิ่นลำบากแห้งนะเพราะว่าเคสนี้มันเป็นเคสแรก ที่มาเห็นว่าพอลูกโคกนี่นะเขากินกับบุบบมี่อเาไดขี้ก่มานาแม่เขาน่นเป็นเขาปาดีวามันบดเคี่ยง่องแต่สำหรับบอลคว,วันว่าคิดว่าเพิ่นนี่ยังเก่งไรเก่งไรเติบที่ว่าดำหน้าแล้วนี่ลูกหาคนหกคนแค่แม่นเฮานี่กักสิไปเหตุจังได้พี่น้องเลยสิบป,ปีกันครัเียงหน้าปบบ แต่ว่าลูกลูกเพ่นเข้านาะเขาขยันขยันสอยแยกทุกอย่างเมื่อวานขนาดคุณน้อยย่างคนเฮ็ดที่แม่กินสุดยอดต้มเห็ดแล้วก็มาคนคนแล้วก็ไปใช้ให้เราเขากินแซ่บก็นี่นะแล้วเพ่นแบบว่ามันมีครบนะเห็ดย่างกับถือว่าแซ่บไปเบิดครอบครัวก็อบอุ่นเข้ากันได้ที่ซอยได้ก็อยากซอยไปพี่น้อง ก็ทมที่ต้นห่งท่านก็นหนึได้กัดตด้เล้ามืี่นดีรอบุ้งส่มใตเทียงน้าของีเลยข้าเนี่ยวมันขนมางมมืดเนี่ยเขาอยาใช้ตะเกียงยังโบราณเลยขึ้นมากมืดเตี้ยไปเลย นี่จะลูกว่ามึงดื้อ้อมาหอนอะไรกันนะอมาห่อนนี่หนังเ้ยกับตืบ้อว่าอะไรเฮ้ากับมาเบิ่งพวกไม่

กาดองเพื่นแต่กซาจอยเมืองเรียนกระบตาน้องขีดนะเออคนที่ต่อมาบอกลูกาเพื่นอยู่เอน้องมีน้องมีน้อยจอแสบมี่เลยสาพอมอนี่ก็มาพักวเลยพี่้องบักคันก็จะได้ลาขีดแต่เพียงเท่านี้จะได้กพอกขีดหนาด้พี่้องเด้อสบายดี